คุณผู้ชมครับจันทบุรีช่วงประมาณ 5:30 นเย็นวันนี้นะครับของ 4 ธันวาคม 2568 เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.นายายอามนะครับได้รับแจ้งจากชาวบ้านในพื้นที่ว่าพบศพผู้เสียชีวิตถูกยัดไว้ในถังทิ้งไว้ริมป่านะครับภายในซอยวัดป่าธรรมสุขตำบลนายายอามอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีนะครับก็คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วหลายวันนะครับหลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่ก็ลงไปที่ตรวจสอบซึ่งที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่บริเวณริมป่าใกล้เคียงกับสะพานข้ามคลองในหมู่บ้านห้วงหินหมู่ที่ 6ตำบลนายายอามนะครับริมถนนเนี่ยก็พบกับถังน้ำสีดำขนาด 50 ลิตรตั้งอยู่ใกล้กับร่างของผู้เสียชีวิตนะครับซึ่งยังถูกห่อด้วยถุงดำแล้วก็ถูกฉีกออกนะถุงดำมาถูกฉีกออกส่วนชั้นที่ 2 ตรวจสอบพบเป็นผ้าห่มสีเหลืองแล้วก็ด้านในเนี่ยพบว่ามีผ้าสโลงสีดำที่มีลวดลายด้วยนะครับแล้วก็มีการเปิดให้โชว์เห็นช่วงต้นแขนขวาของผู้ตายอีกด้วยนะฮะต่อมาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็ลงไปที่ตรวจสอบชันสูตรพลิกศพนะครับหลังจากเปิดถุงดำออกดูก็พบว่ามีร่างของผู้เสียชีวิตซึ่งถูกห่อด้วยผ้าแล้วก็มีเชือกมัดร่างของผู้เสียชีวิตเอาไว้นะครับอธิบายแบบนี้โดยศีรษะแล้วก็มือเนี่ยถูกมัดติดกันกับเท้าด้วยนะฮะซึ่งอาจจะจินตนาการยากนิดนึงนะแล้วก็ช่วงลำตัวเนี่ยถูกมัดด้วยเชือกอีกหนึ่งเส้นนะครับแกะเชือกกับผ้าออกพบว่าผู้เสียชีวิตนั้นเป็นเพศชายนะครับไม่สวมใส่เสื้อผ้าสูงประมาณ170เซนติเมตรมีรอยสักที่ด้านหลังบนซ้ายก็คือประมาณนี้นะแล้วก็มีแผลที่บริเวณหน้าอกแล้วก็ลำคอใบหน้าเหมือนกับถูกฟาดด้วยของแข็งนะฮะแล้วก็คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า4วันนะครับชาวบ้านที่มาเจอศพเป็นคนแรกก็บอกว่าตนเองเนี่ยมีการทำงานอยู่ที่สวนข้างๆได้กลิ่นเหม็นเน่ามาหลายวันละประมาณ 3-4 วันแต่ว่าไม่รู้ว่ากลิ่นอะไรก็คิดว่าอาจจะเป็นกลิ่นของสุนัขตายหรือไม่อย่างไรนะครับจนเย็นวันนี้ออกมาจากสวนพร้อมกับเพื่อนร่วมงานก็ได้กลิ่นเหม็นเหมือนเดิมเมื่อเดินออกมาดูก็เจอถังน้ำสีดำเนี่ยมันล้มตะแคงอยู่ก็มีการพลิกถังดูแล้วก็มีการแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบด้วยนะครับพอไปฉีกไอ้ถุงดำออกเนี่ยมันก็ตกใจเลยเพราะว่า มือเนี่ยไปจับโดนไหล่ของผู้เสียชีวิตนะฮะก็ตกใจก็ถอยออกจากจุดเกิดเหตุทันทีแล้วก็มีการแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาตรวจสอบนะครับเบื้องต้นจากการสอบถามชาวบ้านในพื้นที่แล้วก็ข้อมูลจากการแจ้งความในพื้นที่ยังไม่พบว่ามีใครมาแจ้งความคนหายนะฮะหรือว่ามีคนหายออกจากหมู่บ้านแต่อย่างใดทางนี้หากมีใครสงสัยว่าผู้ตายเนี่ยอาจจะเป็นญาตินะฮะก็สามารถติดต่อได้ที่สายด่วน191หรือว่าสามารถที่จะติดต่อได้ที่สภ.นายาอามได้ทันทีนะครับ